สวัสดีค่ะ เพื่อนๆช่องน้องหมาพาตะกุยใหม่แล้วนะคะ วันนี้เรา มาซ่อมต้นทุเรียนกันนะจ๊ะ มีเดอะแก๊งของเรานำหน้าจ้า เพื่อนๆนำหน้าสุดลูกหูลูกตาเลยวิ่งแนวไปเลยจ้าจะจะรู้ไหมนะว่าเราไปทางไหนฮะข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มี แล้วแต่ใครที่จะนำหน้า อยู่หลังนะจ๊ะ ดำของเรา น้องดำของเรา อ้าวจะไปขู่กันทำไมอะนะมาแล้วแล้วเรื่องขู่นี่สุดยอดเลย นี่จากเพื่อนๆในป่าทุเรียนของเรานี่ต้นทุเรียนของเรานะจ๊ะ แปลงนี้ได้สองปีแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาซ่อมนะจ๊ะการปลูกทุเรียนของเราใครมีสวนทุเรียนขี้เกียจไม่ได้นะจ๊ะซ่อมทุกปี <laughs> ซ่อมทุกปีไม่มีจบนะจ๊ะเพื่อนๆ เอาแล้วแล้วโอ้ เท่จังเลยเท่จังเลยแล้ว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 ลูกแล้วแล้ว โอ้ยเดอะแก๊งของเรานะจ๊ะ มีความสุขจังเลยจ้า จะตูบจะตาล ตูบตาลนะจ๊ะตูบตาล ตูบตาลตามตูดไปแล้วค่ะอ้าวเยี่ยวเปิดเยี่ยวสร้างอาณาเขตกันใหญ่เลย ป้าพ่ออยู่ไหน นำหน้าไป นำหน้าไปพ่ออยู่ไหนนี่ จ้ะเพื่อนๆ วันนี้เดอะแก๊งของเราพาชมสวนนะจ๊ะ ดูตูดบักตูบเรานี่จ้ะ นี่ขนุนอร่อยของเรานะจ๊ะเพื่อนๆต้นแค่นี้ก็มีลูกให้เรากินแล้วนะจ๊ะ นำขบวนมาแล้วจ้าไม่ห่างเลยนะจ๊ะ มาแล้วจ้าหน้าเริดแต่ละตัวกันหน้าเริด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 มาเลยจ้านี่ เราจะปลูกนะคะ
ริมสระด้วย
ริมสระนี่จ้านี่เพื่อนๆสระนี้แหละปลา
ใช้ดู
ปลาตัวใหญ่มากดึกดำบรรพ์นะจ๊ะปลาเนี่ยปลาตรงนี้ดึกดำบรรพ์นะจ๊ะใช่ป่ะใช่ป่ะน้ำตาล น้ำตาลใช่ป่ะลูก
มันขึ้นทียังคนโดดน้ำ
เออ นี่จ้าให้กำลังใจเรานะจ๊ะเพื่อนๆ
มันเล็กอ่ะ
ไม่ไม่ชอบเลยต้นเล็กไม่ต้นหนามดำของเราจ้าเพื่อนๆย่าวันๆก็ไม่ชอบหรอกต้นเล็กแต่ก็เอ้าช่วยปลูกนะจ๊ะช่วยปลูกแล้วค่ะ <laughs> ชาไทยช่วยปลูกแล้วพ่อ
กบหลุมปูนะ
<laughs> ขุดหลุมปลูกแล้วจ้าชาไทยขุดหลุมปลูกแล้วโอ้ยเก่งมากลูกเก่งมากนี่ชาไทยขุดเองนะคะเพื่อนๆ นี่ชาไทยขุดเองนะจ๊ะ ช่วย ช่วยพ่อขุดหลุมปลูกทุเรียนค่ะโอ้ เก่งจังเลยโอ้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 ยขุดเอาขุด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 โอ้โห ช่วยพ่อขุด นี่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  นี่จ้ะ รายล้อมไปหมดเลยเราอยู่ <laughs> นี่แหละน้องน้ำตาลต้นตาลของเราเหม่อลอยแล้วนะคะเห็นสายน้ำแล้วนั่งเหม่อลอยค่ะนี่ ช่วยลุ้นช่วยให้กำลังใจเต็มไปหมดเลย ผู้เหม่อลอยจินตนาการละลอยละล่องลอยละล่องน้องนะหลบมุมนะจ๊ะช่วยค่ะช่วยช่วยขุดค่ะช่วยขุดค่ะช่วยขุดหลุมค่ะขุดหลุมอีกแล้วค่ะช่วยถูกหลุมเลยชาไทยไม่เสียค่าข้าวนะจ๊ะ นี่ สาวสวยของเราผู้ชอบสันโดษ สาวสวยของเราผู้ชอบสันโดษนะจ๊ะ น้องดำของเราสุดสวยประจำ บ้านจ้า ช่วยขุดหลุมแล้วก็ช่วยขุดทุเรียนขุดทุเรียนออกจากหลุมก็ได้นะคะ <laughs> ขุดทุเรียนออกจากหลุมก็ได้ค่ะ <laughs> สุดยอดบรมอาจารย์ค่ะก็เนี่ยเอาหนามดำมาเพื่อนๆใจย่าไม่อยากได้หรอกเนี่ยเราตัดรากข้างล่างออกเนี่ย ใจย่าไม่อยากได้หรอกมันต้นเล็กย่าไม่ชอบย่าชอบซื้อต้นใหญ่เลยแต่มันไม่มีเพื่อนๆมันไม่ม
ลองดู
ี
เล่นเล่นไป
ปลูกเล่นๆไป เดี๋ยวก็งวดหน้าก็ซื้อ ต้นใหญ่มาแซมแทน นี่จ้าเดอะแก๊งเดอะแก๊งเดอะแก๊ง เดอะแก๊งสุดป่วนของเรานะจ้า
แต่มันทนแล้วดูแล้วมัน
เพื่อนๆนี่เดอะแก๊งเดอะแก๊งอยู่รอบหมดเลยตรงนู้น
ทนดีอ่ะ
นี่มาดูพ่อปลูกต้นนี้แล้ว ไม่ต้องมาขุดนะปลูกแล้วนะช่วยขุดดินแล้วนะอย่าขุดทุเรียนออกนะจ๊ะ
มาไหนมาขุด
ขอร้องอันนี้ชาไทยกับไอ้ดำไอ้กับไอ้ต้นตาล
ฮ่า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 
<laughs> จะขุดแล้วเพื่อนๆจะขุดแล้ว
จะเอามีดมานะพ่อ
ไม่เป็นไร นี่ เพื่อนๆเราเอาราก
อืม
รากนี้ออกนะไม่ได้เอามีดมาเพื่อนๆใช้มือเนี่ย เอารากออกอือ โอ้
อืมหมดละ
หมดเลย แกะหน่อยมันเบาพอเนี่ยมันใส่ฟางเยอะ
เอามีดมา เอาต้นมันเล็ก
ใส่ฟางเยอะ
เอาต้นมันเล็ก น้ำดำ
หนามดำ
เล่นไป
ปลูกเล่นๆปลูกเล่นๆจ้า
พันหนามดำครับผม ลองมาเปรียบเทียบกัน
ปลูกเล่นๆ ลืมปลูกไปลืมลืมแล้วก็ได้กินลูกเองนะเจ้าเพื่อนๆนี่เดอะแก๊งเดอะแก๊งนอนนั่ง ลายล้อมไปหมดเลย นี่จ้า
มากัน
นี่จ้า นี่จ้านี่จ้าเดอะแก๊งนะจ้า เพื่อนๆห้ามขุดนะจ๊ะ ห้ามขุดนะจ๊ะ
อืม
นะจ๊ะนะจ๊ะได้ยินไหมจ๊ะ ห้ามขุดนะจ๊ะห้ามมาขุดทุเรียนออกนะจ๊ะ นี่ ตรงนี้อันนี้ ซุ่มดูปลา ตัวนี้ชอบซุ่มดูปลา มีแต้ม วันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะ เพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับครอบครัวของเราเดอะแก๊งของเราคงจะสร้างรอยยิ้มให้เพื่อนๆได้มากนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะกับเดอะแก๊งของเราจ้า